สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้น ลำเพลิน Official มื้อนี้ออกมาทุ่งนาย่ามกลางค่ำกลางคืน เพิ่นเกี่ยวข้าวหัวกะแล้ว เพิ่นก็เลยเอิ้นว่ายายจื้นออกมากินข้าวอยู่ทุ่งอยู่ท่ากะบ่ไกลจากบ้านดอกพี่น้องอยู่ประมาณอ่ากิโลกว่าๆ พากันขี่ซาเล้งมากับลูกกับหลาน ตุ้มโฮมกันอีกแล้วพี่น้อง ตุ้มโฮมกันอีกแล้ว <laughs> ยังบ่ทันได้ขึ้นไปเทิงดอกพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่ เออตุ้มโฮมพี่ตุ้มโฮมน้องเป็นจังซั่นตัว อืมคันมีแนวอยู่แนวกินก็คิดฮอดลูกฮอดหลาน อืม คันบ่เอิ้นก็ย่าลูกหลานเครียด ก็เลยเอิ้นมาจะได้ดึกปานใดก็ต้องได้มา ค่ำปานใดก็ต้องได้งุ่มมาคือเก่าหั่นล่ะเพราะว่าเออคิดฮอดคือกัน อันนี้ก็อีพ่อเฒ่าผู้หนึงคือกัน พ่อเฒ่าแม่ยายจื้น อ่ะบาดนี้เพิ่นได้อีหยังกิน
มาเด้อขึ้นมาเทิงเด้อ
ขึ้นได้แล้วบ่ ขึ้นได้แล้วว่าซั่นพี่น้องว่าเอ้าเดี๋ยวสิขึ้นไปเทิงพี่น้อง ดีจ้าพี่น้องมุ้ยอ่อนซ้อนให้กันยังวะ
เจอเลยพะยะค่ะ
เบิ่งโลดว่าคนหลายคนหน่อยเบิ่งเกือบโลดพี่น้อง อืมเบิ่งเกือบโลดโอ้ยไปเอาสอบปุ๋ยมาบัดนี้เฮา ไป ไปไปเอาสอบปุ๋ยมาไป
เอาปุ๋ยอะไร
เอามาลักเกือบ
บ่แม่นอยู่บ่องอันนั้นบ่อยู่บ่องกลาง
กราบสวัสดี
จอดใส่นอบัดนี้เกือบยายจื้นนี่เนาะ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
อ่ะพี่น้องขึ้นเทิงเถียง เถียงเป็นบ้านบ้านเป็นเฮียนเฮียนเป็นเถียง โอ้ย ตุ้มโฮมกันพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วเป็นสิละพี่น้องก็ถามมาได้ว่าเอ้าคือเกี่ยวข้าวยามเดือนห้าเอ้าข้าวหน้าปังเนาะพี่น้องเนาะเออมีน้ำมีท่าเขาเจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดนาปีละสองเที่ย เออทั้งกาฬสินธุ์ทั้งทั้งกาฬสินธุ์นี่เขาเจ้าเขาเจ้าสิมีอ่าคลองทั้งเขื่อนลำปาว อ่าขั้นทั้ง ขั้นทั้งอุดรเฮาจังซี่ก็อาศัยเป็นน้ำห้วยน้ำคลอง สูบน้ำทั้งสาขึ้นมาเฮ็ด เฮ็ดนา
ไปนั่งดูดีๆลูกไปนั่งดูซื้อสิเท่ต้องถึงหน้า
ตามปกติ เอ่อสิมีการแบบ หว่านเป็นหน้าท่าเขาเอิ้นว่าหน้าหว่านหน้าปังแต่ว่าหน้าทงนี่นี่เพิ่นดำเอา เออเพิ่นดำเพิ่นก็เลยพอดีเกี่ยว
ดำเนี่ยพอจะได้เอาเขาใส่เอา เดี๋ยวที่ต้มไข่ต้มใส่อัน
เออบัดนี้พ่อจะ พ่อจะ เข่าสุก เออพ่อเกี่ยวพ่อหยังแล้วเพิ่นที่แรกว่าสิเอาเอาคนเกี่ยวเออมันสิล่าซ่าว่าซั่นว่าบัดหาฝนตกมามันสิเอาบ่ทันเพิ่นก็ได้ใส่รถเกี่ยวเออมือเดียว
เกี่ยวเอาแดงเกี่ยว
จักไรพ่อ
โอ้ยเฮ็ด กันสองสามไร่นะ
เออสามไร ได้หลายปานใดบ่นี่ได้จักสอบ
ได้ยักสอง
ฮะ
ได้เป็นตันได้เป็นตัน
โอ้ยในเด้อคันสองอุ้มก็ได้คันซุ่มมาดำ
อันอุ้มอุ้มอุ้มนึงนี่อุ้มนึงนี่เขาหมายความว่าไง
คันซุ่มมาดำในเด้อคันได้สองอุ้มก็ได้
โอ้อุ้มนึงนี่เอิ้นเป็นตันเนาะสะพ่อเขาเจ้าว่าอัน ได้หลายปานนี้เขาได้สองอุ้มสามอุ้มโอ้เป็นลักษณะจังซี่เนาะแม่ยายจื้นก็บ่ฮู้จักเด้
เลยสิเจ้า
เออ
อุ้มละตันอุ้มละตัน
บาดนี้ พ่อตั้งแต่ กินข้าวพ่อตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็เอิ้นมาเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาตุ่มมาโฮมกันอีกแล้วพี่น้องอืมเป็น ภาพกลางคืนแต่ว่าอยู่ทุ่งนาพี่น้องนี่แหละแม่ยายจื้นคิดว่าอยากจะมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเงียบสงบดีเวลาอยู่เวลากินเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินบ่ได้รบกวนไทบ้านเออหาลางเทื่อมันโซกันแห้งเพิ่นก็สิอยากไล่นำ คลิปนี้แม่ยายจื้นสิพา
พอลุงจะบ่เบียดเลยบ่จะบ่เบียด
อ่ามาเบิ่ง ตุ้มโฮม
เว้าได้บ่ได้เว้าเด่น
พี่น้อง
มือนี้ต้องมีแขนนี่
โอ้ย
ก็เป็นแก่ตัวหน้าเบิ่นข่อยมามื้อนี้ข่อยสิเว้าบ่ต้องแป๊บเทีย
หลายพี่น้อง
น้ำดำเบิ่นแต่ข่อยเนี่ยข่อยศูนย์
อืมหาลางคนจมแล้วว่าย่ำดำเอิ้นแต่ข่อยบัดเกี่ยวแล้วคือสิคือบ่คือสิบ่เอิ้นว่าซั่นว่า
คันเบิ่นข่อยเครียดอีหลี
อืม นั่นพี่น้องเป็นจังซั่นตัว
ข่อยจะมาดำ
เขาเอิ้นว่าทวงบุญคุณบ่นี่
เอากล้องเขานะ
เขาเอิ้นว่าทวงบุญคุณบ่
ฮะ บ่เว้าเล่นซื่อ
เราเก่าเก่า
เว้าความเก่าความหลัง <laughs> เออจักเดือนเหรอ
สามเดือนสามเดือน
สามเดือนได้เกี่ยวพี่น้อง เอาจักน้อยนี่ก็อีกจักเดือนสองเดือนนี่ก็สิแม่นลงไห้ลงหน้าอีกทีนึง
ผมว่ากิน
ดำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่
มือมือสีดำนี่ว่า
อยาก นั่นจังสันละพี่น้องเฮ็ด
อีกจังไงก็สิได้เลี้ยงอันอันปูตาบ่บาน
นั่นเลี้ยงปูตาอีก
เลี้ยงเราได้แล้วว่าเลี้ยงแล้วบ่
ตาลงหน้าปีได้บัด
อืม นั่นลงหน้าปีได้บาทนี่พี่น้องหลังจากนั้นแล้วเออหลังจากหน้าปัง หน้าปังแล้วก็เป็นหน้าปี
แม่บ้านเจ้าอีบ่รู้จักคันยายจอย
แต่ว่าเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดคือจังทั้งอ่ามีเขื่อนมีห้วยได้ทั้งนี่คันปีใดน้ำหลาย
บ้านน่ะ
คันปีใดน้ำอยู่สาหลายอยู่สาเต็ม
นั่นประกาศมื้อเช้านี่
กะได้สูบขึ้นมาดำ
เลี้ยงมือดี
อืมหน้าโค้งนี่นี่สิเป็น
เลี้ยงเฮาเนี่ย
พวกเจ้าก็ไปเลี้ยงแม่
เอ่อเป็นคล้ายๆหน้าท่ามพี่น้อง
เลี้ยงไผเลี้ยง
คาดไว้คาดไว้สี่หามือกระดับได้คือเก่ามาพอหน้าโค้งนี่เนาะ
ได้แล้ว
เออเพราะว่ามันมันเป็นหน้าลม อืมบ่คือหน้าโคกคันหน้าโคกสิเป็นดินทราย
ซุกเราลูกละ
อ่าแม่จื้นมีโอกาสมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เห็น
ลุงจะเห็นอย่างเนี้ยบ่ลุง
ตุ่มโฮมอีกแล้วหลังจากสงกรานต์ผ่านไปเกี่ยวเขาแล้วตุ่มโฮมดูดูพี่น้องเอาบ่เป็นหยังถือว่าบ่อยากให้
อ๋อนี่นี่
ทีมพี่ทีมน้องลูกหลานก็มาตุ่มมาโฮมกินข้าวนำกัน
ที่แม่จะกินเมื่ออันนี้แน่ สมบ่
โอ้ยอันนี้
พักบ่ย่างอีกบ่ลุง
แก้วแก้ว แก้ว
พ่อยายว่า
เบิ่งที่ละอาหารการกินที่เพิ่นเตรียมพร้อมให้ลูกให้หลาน
เมียเจ้าบ่ลุง พ่อ ยายว่า เจ้ป้าเว้ารู้แล้ว
เอาเงี้ยวยังก็แตกก้น
อ่าย่างไก่พี่น้อง
แตกคนตัวบ่แตกคนที่ไปแตกใส่แตกปากก็ได้
ย่างไก่ย่างไก่
เดี๋ยวป้าบอกเอาไปกินกระดูก
เออย่างไก่
เฮ้ย
ยายเก็บน้ำใส่น้ำแข็งนะ
บักเงี้ยวบ้านไหนคือหวานแท้น้ำปลาน้ำแข็งให้นะครับ
เดี๋ยวน้ำแข็งเอามันยังไม่นั่นให้
เดี๋ยวแป๊บนึงตา
นี่ดินี่เอา
นี่
ให้ยาย
เอาเนี่ย
เดี๋ยว
จอมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยปลา
น้ำแข็งมันใส่นี่เลย
เนี่ยขาตัว เนี่ยขา
บอกดู
ลิ้นจี่
นี่เรียกว่า
อย่าไปยืนใกล้ตาได้บอกนั่นก็ได้
ลิ้นเจมาแตะใส่อันบาทคือหวานแท้
บุญ โอ้ไปไปเอาว่าไปเอาปลาดับพิงมันเอาใส่ถุงให้หกตัวมาบอกคุณบาดเขานำมาให้อีกบาดนี่
หวานแท้
เออ
หวานดีเดียวไว้ใจ
หวานตา
บาดนี้อัน
หวานขาหวานเลยส้มขาหวานเฮ้ยโอหวานบ่
บัดนี้ก็ให้บักอันนั้นไปที่บาดนี้
หวาน
แล่นเอามือปลอดภัย
ติ้ง
ตายหันน้ำเลยเด้อ
บักติ้งมันน้ำมาก็สิมาเอา
ว่าสิมาเอา
อ่อนซ่อนพี่น้อง
ไปละว่ามันตายนะอื่นหอบ่กล้าซื้อหมูแล้ว
โอ
นั่น้
ย
เขาเขาเอาตู้แดงแล้วบ่กองเนาะข่อยก็บ่กล้าซื้อกินเลย
เออ
สิบอกสู่ฟัง
ผู้เพิ่นกับว่ามาขายดอก
เออเจ้าของผู้ผู้เจ้าของรถรถสี
เล่าไปปรึกษา
เออ
เจ้าของรถสีเขา
พี่น้องเล่าหลานเล่าแล้ว
เจ้าของรถรถเกี่ยวเขาบ่
เออ
เออ
หลานเล่าเป็นอสม
ทันมาอยู่
เจ้าของรถเกี่ยวประทันมานบ่
หลานบอกเอาไป
บ่
แต่ว่ามาแต่รถสี
ฝังอย่างเดียว
มามาแต่อัน
อ่า
เราก็เลยว่าฝังจังไดบ่
อันรถแก
โอ้มาแต่รถเกีย
แม่นหมูฉีดยาบ่แม่นหมูตายอันนั้น
โอ้สมัยนี้
ตายออก
สมัยนี้
แม่นข่อยก็วางซั่นแล้ว
สมัยนี้เกี่ยวเกี่ยวเป็นเม็ดเลยเนาะ
เออ
เออบ่แม่นบ่บ่ได้สีโอ้ลืมข้าวตัวข่อยละเว้าผิดพี่น้องว่าเจ้าของรถสีว่าซั่น
เอารถเกี่ยว
เอออันนี้รถแกอันนี้รถแกรถสีบ่ทันมา
แล้วคันว่าผิดเอา ยินบ่ คันว่าผิดน่ะ
จ้าขอโทษขออภัยคันบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าของรถ รถเกี่ยวบ่ทันมา
เอา
รถเกี่ยวคนละคนละย่าม รถเกี่ยวหน้าปี
เอ๊ะอย่าฝังแข็งแน่
เอามือเขาผู้เดียวปลอดภัยไปเลย โอ้โอ้ยเราเกือบขว
โอ้โอ้โอ้มันได้ผลเลย
โอ้ย
มข้ามันคือมันข้าเพื่อนบอกเป็นว่าขวมด้วยเนี่ย
เว้าน้ำเราความเนาะ
เราเกือบขวม
อย่าว่าเราถอดบ่มีเราเด้องานนี่
บ่มีบ่มีหรอกเออ
โอ้มมีมมี
เว้าซื่อๆพี่น้อง
น้ำแดงน้ำแดง
เออ
ยังลืม
เขาเอิ้นว่า แนวสังสรรค์
น้ำปะนะ
น้ำปะนะเออ ลูกหลาน ที่แรกว่าสินอนน่ะเด้ได้ยินโทรศัพท์ไป
ผู้ใดเนาะ
มาเด้อมาเด้อมันมากินย่างไก่ว่าซั่นเกี่ยวเข่าหัวเขาแล้วเอ้าใส่คือว่าอั่น
ตาดเพื่อน
สิเอิ้นพี่เอิ้นน้องไปเกี่ยวซอยกันข่อยสิเอาคลิปให้เบิ่งว่าซั่น
ตาด ไม่ให้เจียวหรอก
แต่ว่าเอารถเกี่ยวเพราะว่าย่านฝนตกห้ำว่าซั่น
ยังอยู่เด้อเนื้อแห้งน่ะ
อืม
ปั่น
บ่ทันได้เกี่ยวซ้ำ
อีแก้ว
บ่
เอาไอ้ตอมไปเด้อเนื้อแห้งน่ะ
บ่ทันได้เกี่ยวซ้ำ
ว่าเดี๋ยวมาแล้ว
บ้านปัดเอ้ยตอมมันหัวมันกินอยู่
เดี๋ ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ถามข้าวถามข้าวยายจืนมากินน้องงัวอยู่นี่เนาะ
อืม
อืมอันอันงัวอีหยังก่อน
อีมีนา
อันอีมีหน้า
งัวอีมีนาผู้ใดเป็นผู้ตั้งชื่อมัน
อันยายจืน
<laughs> มันเกิดวันที่
วันที่หนึ่ง
หนึ่งมีนา
มีนา
เอออีมีนา
เออถือเลขอีก
ถือเลขอีกตั้งหาก
<laughs>
โอ้ยกันยังวะ
อีมีหน้าประกาศเลยนะ
คำคูณอีหลี อีมีนาสกาเลนะพะนะ
โอ้อ้วนนะอ้วนอ้วนอ้วน
หกสี่บ่คือสี่หก
โอ้ งวดนั้นเนาะงวดวันที่หนึ่งไหม
เจ็ดสาม
เจ็ดสามบ่
เจ็ดสามเพิ่นได้เลขเจ็ดสามได้ ได้งัวพร้อมอีเป็นตัวแม่ชื่อว่าอีมีนาย่าจืนตั้งชื่อให้
อ้วนอ้วนเนี่ยนะ
ถือคนทุกคนเลยบ่
เดี๋ยว เอ่อพากันมากินน้องงัวอยู่นี่แหละพี่น้องเออ
เออ คนเลยสามคน
อ่ะ
นั่นแหละ
ดีอกดีใจ อ่า พี่น้องเพิ่นคือว่าล่ะพ่อเฒ่าเด้นี่นี่พ่อเฒ่า
หนึ่งเก้า เจ็ดสามไหน
อันนี้พ่อลุงนี่พ่อลุงบวชอยู่บ่เศร้าหัวโล้นอยู่บ่โซเฟอร์ยายจื้นตั้งแต่สมัยอันหารับเชิญเออเดี๋ยวนี้ย่างน้ำหน้าปังสิเอิ้นไปก็บ่ได้ไป
บ่ตะหัดดื้อ
บ่ได้ไปดอกยากทุบสาร
<laughs>
ยากทุบบัน
บ่เบีย
ก็ซื้อสามตัวตรงๆแล้ว
ไม่กิน หมอปลาหมอปลา
เออ
ลงไปนาน
เอา
ลุงเจ้าคือว่า
คลิปนี้เอาไว้สำนี้ก็พี่น้องเนาะเพราะว่า
ทางเสีย
อ่าตุ้มโฮมรอบสองหลังจากสงกรานต์ผ่านไปแล้วบัดนี้มาตุ้มโฮมเกี่ยวเข่าแล้ว กินเข่าน้ำกัน พี่ๆน้องๆบ่ทิมกันฮักกัน พี่น้องคือกันเด้อฮักยายจื้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official แล้วก็อย่าขามโฆษณาให้พี่น้องมีความสุข ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีคิดอันใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนากินเงินให้ได้เงินกินทองให้ได้ทองกินทองโอ้ยเอาอยู่ดีสำบายโชคดีมีความสุขหายโควิดประเทศไทยตำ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 
สน